ขอดังบ่งวดนี้
แม่นจ้ะ บอกไผกะบ่เชื่อ
เอ้
เฮ้อ
ยจังซี่เลยพี่น้อง
ว่าจั่งใดลูก
โอ้ย มันถูกคักคักพู้นแหล้ว งวดก่อนก็บอกว่าเจ็ดแปด
เออ
งวดนี้ก็บอกว่าหกเก้า
โอ้
อุ้ยพี่น้องเขามาเขามาเขามาเบิ่งหลายๆ
เออ
เลขอีหลาต้าเขาจังสี่เลยจ้า แม่นบ่
แม่นจ้ะ บอกไผกะบ่เชื่อ
อืม
เออ
เฮ้ยบอกก็บ่เสีย
โอ้
ฝันบ่ลูก
แม่นจ้ะ
โอ้ย แม่เสียคือสิรวยเนาะพี่หลา
เขา เขาว่าแม่นหลังไมค์มันวะ
หนังจังใดเขาลงบึ้มบึ้มอยู่บ่เบิ่งเนาะ
เออ
แต่ยาย
อืม
ลงเบิดซุงวด
นุชเลาก็ยังบ่เข้า
เออ มีลิต้าเข้าเหรอลูก
เออ
แม่นจ้ะ
โอ
ไปเบิ่งแต่คนบ่เข้าเนาะ
้
แม่นจ้ะ
อืมอันใดดังหอเบิ่งบ่เข้าซ้ำ
แม่น
มาเข้าคนบ่ดังโอ้ยสิดังงวดนี้ล่ะ
จ้ะ
ขนาดขี่จักรยานมาบอกเนาะ
อืม
อืม
มาแต่เด็กๆอ้าวอีหลาฝันบ่ฮือทวนทวนให้
ครับ
FC ฟังแหน่ผู้เพิ่นบ่คันเห็น
ฝันว่าน้าพาไปประชุม
อืม
อีหล้ากับแม่ไปบ่ได้ก็เลยไปตลาดไปซื้อรองเท้า
เออ
แต่ผั้นว่ายายผู้นั้นเสียแล้ว แต่มาขายรองเท้าให้ เบอร์สามเจ็ด
อืม
ราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาท
อ
โอ้ย มาฝันืแม่นแท้
มฝันแม่นเนาะ
เสียดายเบิดเรือนบ่มีไผซื้อจักคน
เออ ไม่มีคนเชื่อป่ะลูก
หกเก้าโอ้ย
เสียดายป่ะ
เสียดาย
เสียดายจ้ะ
โอ้ย
เนาะ อืม แต่ก็มี FC เพิ่นถูกแหน่น้อยๆเพิ่นก็เลยให้ค่าขนมอีหลาเนาะค่ะเนาะ
คือต้นไอริต้าอยากได้อะไร
อย่าอืม
อยากได้โทรศัพท์จ้ะ
โอ้อยากได้โทรศัพท์
โอ้ บ่มีใช้บ่
จ้ะ
เครื่องเก่าเด้
เครื่องเก่ามัน
พังบ่
พังจ้ะ
พังพังแต่โดนแล้ว
จ้ะ
โอ้อีหลาสิเอาไปเฮ็ดอิหยังอั่นส่งครูบ่
อืม
จ้ะ
โอ้ซุมื้อนี้ก็ได้ใช้โทรศัพท์เนาะ
โอ้ยล่ะอยากได้โทรศัพท์ ครับ
เฮ็ดรายงานส่งครูว่าซั้นก็เลยอยากได้ อยากได้โทรศัพท์ คือรองวดนี้ซะเป็นหยังแล้วเนาะ
จ้ะ
วันนี้
เออเอานี่ๆๆยกให้ FC เบิ่งก่อน
เอายกให้ดูหน่อย ยกให้ดูกัน
นี่มื้อนั้นยกขึ้นอีกเอ้า
ยกสูงๆนะลูก
มันสิบ่เห็น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้โทรศัพท์เด้
อันย้านบ่ตัดนี่ๆๆตัดให้พร้อม ตัดให้พร้อมสำหรับน้องริต้าเนาะค่ะ69นะคะ โอ้ยบอกก็บอกคันแตกสามตัวอีหลาสิได้หลายเนาะมันมีสองมากันเนาะ
อืม
น่าสิว่าราคาหกร้อยกว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็มาเข้านี่อันหกเก้านี่เราก็จับให้เพิ่นอยู่ดอก เห็นบ่ทางพี่เห็นบ่
เห็นเห็นเห็นชัดอยู่
เอาย้านบ่เห็นพี่น้อง
ครับผม
คืออีหลาจะฝันแม่น สิฟ้าวแล่นมาบอกเลยคันมื้อใดเลาฝันคักๆคืออีหลาบ้านอยู่หน้าเมรุเนาะแม่นบ่
จ้ะ
เออมื้อนั้นไปงานศพอะเว้าแม่ฟังว่าจั่งใด
อะไรเออ
มื้อ
อือ
มื้อต วันก่อนก่อนล่ะ ตอนคืนก็ว่า
ไปงานศพมา
แม่นจ้ะ แม่พาไปงานศพ
เออ
กำลังไปเห็นหน้า
อืม
หน้าผีขาว ตัวขาวไปหมด
อยู่ไส
อยู่หนทางจ้ะ
ทางออกไปนี่บ่
เห็นหรือว่าฝันลูก
เห็นจริงจริงจ้ะ
โอ
โอ้ยขนลุก
้
แต่ผั้นว่าพ่อแม่บ่เห็น อีหล้าบอกว่าพ่อแม่เห็นบ่นั่นน่ะขาวขาว พ่อแม่บอกว่าบ่แม่นบ่แม่นต้นไม้ แต่อีหล้าว่าบ่แม่นต้นไม้ มันเป็นเรื่องจริง
อื
อีหล่าเห็น
ม
ผีหน้าขาวยืนสูงบ่
สูงอยู่จ้ะ คือคนแปดศอก
อืมเพิ่นไปงานศพเพิ่นก็ลงมาเว้าให้ฟังอยู่ดอกมื้อนั้นก็ได้เฮ็ดลงให้ FC อยู่ ลงในช่องอยู่เพิ่นว่าไปงานศพกลางคืนเนาะไปจักทุ่มมื้อ
สองสามทุ่มนี่ล่ะจ้ะ
มื้อนั้น สองสามทุ่มเนาะเพิ่นไปก็อยู่นี่ล่ะปากในบ้านนี่ล่ะเพิ่นเข้าไปล่ะกับแม่กับพ่อแต่พ่อกับแม่บ่เห็นนะว่าเลามาเว้าให้เบิกทรัพย์ฟัง เห็นแต่อีหล่าผีหน้าขาวก็ยังว่า
อ่าลิต้าจะขอกี่งวดลูก
ขอจักงวด
ยี่สิบงวดจ้ะ
ว้ายี่สิบงวด
เอาย้ำย้ำให้แม่แม่ได้ยินหน่อยลูก
ยี่สิบงวดจ้ะ
โอ้
โอ
โหคือคักแต่ว่า
้ คักยี่สิบงวดพี่น้อง
อืม
พิมพ์รอเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ยซื้อน้ำหลานซะละก็แล้วพี่น้องค่ะบ่ซื้อก็คือบ่พอเพราะมันหลายอาจารย์
โอ้ยไปตามแต่เลขลับเนาะ
เอามันแม่นเนาะมันก็เศร้าแม่นก็รูดซ้ำเลขลับก็ได้บาดนี้สิเป็นเลขน้องลิต้าก็ตามอาจารย์ที่เขาเขาเจ้าก็สิว่าเลขเขาจังมาตามเอาบ่เขามันก็ตามบ่ได้มันบ่มีผู้เบิ่งคันเฮาลงไปก็หายซะล่ะบ่เขาก็เอามาลงแบบว่า
อืม เนี่ย
ก็เลยเลขน้องเขานี่หลายงวดแล้วจังค่อยได้ตามซั่นเดิพี่น้อง งวดว่างหันก็เห็นซุคนได้เด้ว่าเขาเฮาก็ลงช่อง
ครับ อืม
YouTube อยู่เนาะ
งวดเมื่อกี้เข้าตัวไหนนะลูก
ลงแต่นี่นะ
หกเก้าจ้ะ
งวดงวดเมื่อกี้ได้หกเก้าใช่ไหม
อืม
จ้ะ
หกเก้า
อืมเต็มเต็มเลยนะน้อง
ตอนนั้นก็ย้านว่ามันบ่ถูก
อืม
ก็เลยว่าเห็นเขาเจ้ามาขายเลข
อืม
เพิ่นบอกว่าอีหล้าบอกแม่นบ่แม่นบ่คือบ่ซื้อเพิ่นว่า
อืม
ฝันบ่
บ่จ้ะ เห็นอีหลีมื้อวานจ้ะ
เออ เขาว่า
จ้ะ ไปงานศพ
อืม
ตอนเช้า
อืม อืม
คนในงานท้วง
จ้ะ
ท้วงว่า
อั่น เพิ่นมาขายเลขน่ะ เพิ่นบอกว่าอีหล้าบอกแม่นบ่แม่นบ่
อืม
คือ คือ อั่น บ่ซื้อเพิ่นว่า
โอ้เขามาขายลอตเตอรี่
จ้า
เอ้าอีหลาก็ซื้อบ่เป็นเนาะเด็กน้อยอยู่ มีแต่บอกมีไผซื้อบ่ในงาน
บ่จ้ะ
เขาบ่เชื่อ
บ่จ้ะ
เอ
บ่เชื่อจักคน
้ยเขาบ่เชื่อจักคน บ่มีไผถูก
จะขอกี่งวดนะ
ยี่สิบงวดจ้ะ
จะขอยี่สิบงวด
ยี่สิบงวด
ตอนนี้งวดหนึ่ง
โอ้
อืม
แล้วบัดทีนี้
อืม
อีหลาสิสร้างหยังก็บอกอันแม่ดวงมื้อนั้น
สร้างบารมีให้ปู่
บารมีปู่ย่าสร้างสร้างองค์ย่าบ่
จ้ะ
โอ้เพิ่นสิสร้างองค์ย่าเพิ่นว่าโอ้ยเสียหลานซะกะไค้
โอ ถึงว่า
อีหลาถูกสิสร้างองค์ย่าเพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นไปบอกหมู่
ครับ
อยู่ลานถ้ำ โอ้ยคันซื้อก็ได้องค์ย่าเนาะบ่ได้ซื้อแหมเสียดายคักตาเอ้ยงวดนี้ฝันไป
บ่จ้ะ
ยังบ่ทันฝันคันฝันสิบอก มันจังคิวเนาะรอกันเนาะ
จ้า จ้า
มันกำลังต้นงวดว่าฝันว่าซั่นอีหลาก็เลยว่าให้รอก่อนรออีกจักมื้อสองมื้อเนาะเพื่ออีหลาฝัน
ครับ
ก็บ่แน่อาจสิตามขึ้นไปฮอดเรือนละเรือนเพิ่นก็อยู่เลยเบิกทรัพย์ขึ้นไปบ่ไกลเนาะค่ะเนาะ
อืม
อยู่จุ่มเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง รอเลขฝันน้องริต้าฝันไปออก แต่ว่ากับเป็นความฝันแนวทางเท่านั้นถือว่าถือก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมชอบจังตามบ่มักกะผ่านก็บ่แม่นว่าบ่ถือสิมาว่าให้น้องบ่ได้เดิก็แนวว่าฝันเนาะอีหล่าเนาะลางเที่ยก็ฝันแม่นเนาะลางเที่ยก็ฝันบ่แม่นเนาะแต่บ่หันว่าแม่น
คือน้องก็มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับ
เออมาเว้าให้ฟังบ่หันก็อุ้ยจังซี่เด้อเนาะ
ครับ
จ้ะ
ว่าหยังสิดังกว่ายายนุชติ
แม่นจ้ะ
เออสิดังกว่ายายเพิ่นว่าซั่นไปบอกเจนุชว่าอีหลาอิหยังเกาะอีหลาขอดังบ่
แม่นจ้ะ
ไปบอกยายนุชว่าไงลูก
เออ
ขอดังจ้ะ
ขอดังว่าซั่น
ฮะ
ไปบอกเจนุช
ไปไปคุยกับยายนุชว่าไงนะ
อั่น ยายข้อยขอดังแหน่ เลาก็เลยว่าบ่แหล้ว
แล้วตกลงใครดังทีนี้
อีหล่าดังจ้ะ
โอ้
อีหลาดังเออ
เลขบ่ถูกเลาหน้าบูดโลด
โห ไผ
เออไผ
ยายนุช
เออยายนุชหน้าบูดโลดทำใจบ่ได้แล้วมันบ่ถูก
แม่นจ้ะ
โอ้โห
แต่ว่าเจนุชก็อัน290เนาะ
ครับ
โอ้ยเสียดายถ้าเกิดมีโหคือน้องดีตาเบิ่งดีเนาะอืม
อืม หน้าบูดเลยบ่
มันก็
แม่นจ้ะ
ยายบ่เว้านำหน้าบูดเลยเลขอีหลาเข้าอีหลาก็ขอดังค่ะ
แม่นจ้ะ
เฮริต้าขอดังเลยใช่ไหมลูก
ก็
จ้ะ
แล้วแต่ดวงคนเนาะยามดวงขึ้นเฮ็ดหยังมันก็คือพี่น้องก็คลิปนี้ก็ให้หมานซุคนนอนหลับ
อืม เอายกให้ดูอีกรอบนะครับผม
ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อเอาให้หมานก็อีหลาเด้องวดนี้เนาะ
เอานี่ของน้องลิต้านะครับ คือน้องอยากได้โทรศัพท์เนาะ
ค่ะน้องอยากได้โทรศัพท์พี่น้องขอให้มันหมานเด้อรอน้องฝันก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวแอดสิตามให้เด้อค่ะ
ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ